โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ LOSER Channel กันแล้ววันนี้อยู่กันในเกม ROV กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาสอนเล่นตัวละครสลิมยืนเลนกลางนะครับผมเนื่องจากมีคนขอมาในคอมเมนต์ครับผมขึ้นให้ดูครับตามนี้เลยครับผม ก็มีคนขอมาให้สลิมยืนกลางนะครับผมนะผมก็งงเหมือนกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะตัวนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะเล่นได้นะผมไปแล้วต้องรอดูในคลิปกันเลยดีกว่าก่อนไปดูในคลิปก็ไปดูไอเทมของสลิมกันก่อนดีกว่าครับผมไป โอเคครับมาหน้าไอเทมของสลิมยืนเลนกันนะผมก็เราจะขึ้นไอเทมกันให้ดูนะผม ก็ชิ้นแรกจะออกเป็นรองเท้าวอลบูทนะผมสำหรับรองเท้า ของสลิมนะผมทำไมเอาวอลบูทเพราะวอลบูทจะช่วยความเร็วในการโจมตีนะผมแต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นแบบว่าซีซีหนาจริงก็เอารองเท้าเกนเกฟก็ได้กันสถานะนะผม แต่ผมแนะนำให้เอาวอลบูทดีกว่าจะทำให้สลิมตีไวมากขึ้นครับผม ชิ้นต่อมาจะออกเป็นฟาเนียทารอนนะผม เพราะว่าไม่เอาฟาเนียทารอนนะครับ สลิมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างละลายแทงได้อยู่แล้วนะ การออกฟาเนียทารอนทำให้สลิมละลายแทงมากขึ้นนะผม หรือใครจะไม่ออกฟาเนียจะออกบิดเบดก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ บิดเบดจะเน้นแบบ ซอยไวๆครับ ยิงทีๆนะครับผม แล้วก็ damage อาจจะเบากว่าฟาเนียทารอนนะ แต่เจอแทงมากๆให้แนะนำเป็นฟาเนียทารอนมากกว่านะครับผม เมื่อขึ้นฟาเนียทารอนได้เราจะขึ้นคีฟสันตินะครับผมทำไมเรียกคีฟสันติแน่นอน carry ก็ต้องเล่น critical ครับยิ่งแรงครับสลิมยิ่ง ตีไวก็ยิ่งแรงขึ้นครับคีซันติช่วยเพิ่มพลังอัตราคีมากขึ้นนะครับผม แล้วชิ้นต่อมาเราเอาเป็นซีรีส์สติงนะครับผมเนื่องจากเราออกเท้าวอลบูนะซีรีส์สติงเมื่อ ติด critical ก็จะเพิ่มต้านทานสถานะให้สลิมต้านทานสถานะโดยไม่ต้องออกรองเท้าเกียนเกฟเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครออกรองเท้าเกียนเกฟเปลี่ยนซีรีส์สติงเป็น อินฟิตคอร์นะครับผม มากกว่านะถ้าออกเป็นรองเท้าเกียนเกฟนะผมแต่ผมเอาเป็นซีรีส์สติงนะครับผม ชิ้นต่อมาเราจะเอาเป็นมุรามาสานะครับก็คือเอามาละลายแท้งต่อเลยนะ แต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่หนามากก็เอา Broken Spear ก็ได้ครับ แต่ในคลิปเอาเป็นมุรามาสาครับผม ชิ้นสุดท้ายถ้าเกิดใครอยากแรงมากขึ้นมาอีกก็เอาออกเป็น Fire Tooth แล้วครับจะแรงมากๆครับตายนะ คือเป็นยิงแรงมากครับผม แต่ถ้าใครอยาก save ก็ออกเป็นเกราะตายเกิดก็ได้จะทำให้ตายยืนเลนได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้กับการออกของ สลิมยืนเลนนะไปดูพลังแฝงที่ผมใช้กันเลยดีกว่าผมไป โอเคครับ หน้าพลังแฝงของสลิมผมก็จะใช้เป็นเซตสี ฟ้าเหลืองนะผมก็คืออาเชมี่ก็คือพลังรวยนั่นเองนะผม สีฟ้าแรกเลือกเป็น Recovery Plus นะหรือใครจะเลือกเป็น Mask of Frost ก็ได้แต่ผมจะแนะนำให้เป็น Recovery Plus มากกว่าครับ ถ้าเล่น carry นะผมจะช่วยเด้งเลือดจังหวะให้สลิมรอดได้แล้วผม อันต่อมาเราจะเลือกมิโนคิวนะ จะทำให้ช่วยให้สลิมเคลียร์ creep ได้ไวมากขึ้นนะผม เพราะสลิมเคลียร์ creep ไวปุ๊บก็ไป gank ได้ไวขึ้นนะผม แล้วก็อันสุดท้ายเลยเป็นอาเชมี่นะ ก็คือไอเทมรวยนั่นเอง จะช่วยให้สลิม รวยไวมากขึ้นและเกิดไวมากขึ้นนะ เนื่องจากสลิมเป็นตัว late game นะ ก็ต้องพึ่งอาเชมี่ให้รวยไวมากขึ้นนะครับผม ที่เหลือต่อมาเราเลือกเป็น X of Verify นะ เพิ่ม damage ให้สลิมนะ แล้วก็ Holy Verdict นะผมสำหรับสีเหลืองของสลิมนะผม ก็ประมาณนี้สำหรับ พลังแฝงของสลิมนะครับผม ส่วน rune ของสลิมผมแนะนำให้เป็น Rampage 10 Spirit 10 Dragon Claw 10นะก็เป็น rune ทั่วไปสำหรับ carry เลยนะ ผมสามารถเอาไปใช้และปรับเปลี่ยนกันได้นะครับผม ก็ไปดูกันก็สลิมที่ผมเอาไปเล่นคือไปยืนเลนกลางนะครับผมก็ใครจะเอาไปยืนเลนกลางก็ต้องถามเพื่อนก่อนนะว่าแนะนำว่าไหวไหมเพื่อนไปยืนเลนกลางนะผมให้เราเล่นสลิมยืนเลนกลางนะ ถ้าเพื่อนในทีมไม่โอเคเราก็ไม่ต้องหยิบไปนะผมแต่ถ้าหยิบได้ก็หยิบมาแล้ว ผมว่าน่าจะโกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยครับผมถ้าพร้อมดูสลิมยืนเลนกลางกันแล้วก็ไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าผมไป โอเคครับไปลุยกัน วันนี้ก็มาเล่นสลิมกลางให้ดูกันนะครับผม เนื่องจากมีคนขอมานะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดขนาดนั้นเลยสลิมกลาง แต่ไม่แน่อาจจะโหดก็ได้ครับ เพราะเป็นตัวละลายแท้งได้เลยนะ คือแบบเอามาละลายแท้งแทน mage นะครับผม ก็มาดูกันว่าจะร่วงหรือจะรอดนะครับผมปาหอกไปไม่โดนแล้วหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ก็ลองเล่นนะผม ว่าจะโหดขนาดไหน อาจจะเคลียร์ creep ไปก็ได้นะ ปาไป โดน นี่ผมโดนดักปุ๊บเนี่ย ไปร้อนอยู่นี่เพื่อน เบทแมน อาจารย์ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ปาหอกไป โดนก็จะไปช่วยไงก็ขอโทษแล้วกันเพื่อน ขอโทษ แหม ผิดนิดหน่อยเอง โอ้ย โอ้ โทษยิงแรงเกิน เฮ้ยโอ้โหโดนเอาดิเอา มัน เอามันดิเอามัน เอาไม่ได้ โดนหอก วันเดอร์มีอันตีนะฟอเรนเข้าไปแล้วอะฟอเรนสวย โอ้ยีหน้ามา โอ้ตายไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ ทอนมาอีก เปล่าเลือดไม่ค่อยมีด้วย นั่นไง ปลาหอกไป เฮ้ยป้าโดนเกียน ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว อ้าว <laughs> จะมาช่วยป้าคิวได้เฉย แบทแมนเปิดป่ะแบทแมน แบทแมน แบทแมนโดนเอลซู โดนยกผมโดนยก โอ้ โดนยก ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยไปห่างๆเลย ช่วยไปห่างๆเลยเพื่อนเอาเลยเก็บเอลซูเก็บเลยเก็บเอลซูสวยครับ สวยเพื่อน โดนโดนโดนเอาดิ ไม่ตายโหวันเดอร์มา โอ้ย วันเดอร์ตายสวย ปาหอกไปแล้วเพื่อนโดนโดน สับดิสับสับเอามันสวย โอ้ซับสุดๆจังหวะนี้โทนมา โทนมา โดนโดนหอก ต้องได้คิวสวย ได้แล้วหนึ่งตัวครับจังหวะนี้เพน นี้ครับรออะไร ปลาหอกโอ้โหสวนอีก เอา โอ้ย โอเคตายไปยีน่า แรงถึงใจ ปลาหอกไปแล้วไม่โดน โบกไม่พักเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเจอโอ้โห โอ้โหฟิกออกฟิกไปแล้วว่าเจอเอลซูแน่จังหวะนี้ โอ้โห ปลาหอกไป หนีแล้วถอยแล้วเพื่อนบวกกันเลยเพื่อนบวกกันเลยเอาเลย ไม่ไหวแล้วไม่มีเลือด เอาได้ก็เอาเพื่อน จะตายจะตายจังหวะนี้ ไม่โดนหอก ไม่ตาย ไม่ตายโอเค สวยสวยยิงป้อม เฮ้ยวันเดอร์โอ้โห วันเดอร์เราขอโทษเราขอโทษ เราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์เอาดิ เอาดิเอาโทน โทนโอ้ไม่โดนหอกถ้าโดนหอกนะผมส่วนละ สวยแบทแมนเก็บได้ ตัวนี้ดิแบทแมน ซับรัวๆเลยจังหวะนี้ 100 ล้านโดน โดนไปดิ เล็งรอเลยเล็งรอเลยจังหวะเมื่อกี้ บอกเลย ง่างงอ่ะคือหอกมาได้ไงอะจังหวะเนี้ย เฮ้ยมันมีหอกมาได้ไงครับเนี่ย โดนนะเพื่อน เอลซูยิงผมได้ฟอเรนนะว่าฟอเรน ถ้านาย กล้าเราก็พร้อม เฮ้ยไม่โดน โอ้โหทำไมผมโดนอันติเอลซูโอ้โอ้โอ้ โอ้ดึงโดนโอ้โห ดึงโดนเอ้ยโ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 อ้โห ยอมครับวันเดอร์ยอม ไม่ไหว ไม่ไหวถ้าจะตามขนาดนี้ยอม โดนวันเดอร์เอาดิ รถใจได้วันเดอร์เอาเลย มันไส้ โอ้โดนไปหนึ่งนัด โดนวันเดอร์นะ เข้าไม่ได้อะเพื่อน ยิงให้อยู่ ยิงให้อยู่ โอ้โห เอาดิเอาดิเก็บเลยเก็บเลยโอ้โหว่ามันยิงส่วนแน่เอลซูเนี่ย แฮนแน่ โอ้โหไม่โดนหอกไม่เป็นไรสวยได้อยู่ จะตาย กระต่ายน้อยจะตาย ดูเดี๋ยวจะคีบกัน เอาช่วยวันเดอร์ช่วยวันเดอร์ละลายอยู่ละลายอยู่ละลายอยู่สวย ช่วยเต็มที่อะเอาดิ นี่เราจะไม่ได้คิวเลยหรือ ไม่ได้คิวน้อยมากเลยตอนนี้ ซับล้วนๆโอ้โหโมทอสไล่ฆ่าโทน ยันบอ ยันหน้าป้อมก็เกินไป เอาเนียนดันป้อม โอ้ เพื่อน โอ้โหโมทอสก็เกิน อ้าวได้โทนเฉย <laughs> ได้โทนเฉยเลย เมียวเมียวไม่บวกไม่บวกไม่บวก ไม่บวก เฮ้ยโทนตกใจเฮ้ย ตายได้ไง เออโทนตกใจ งงเลยสิ หอกมีแฉก โอ้ย โอ้โอ้เอาดิจ่าย skill อยู่โอ้โหโดนอีกแกโดนลาดอีกแก โดนล้วงไม่พอโดนลาดด้วย มันโดนดักแน่เลย โอ้เยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยนะ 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 เยอะมากเลยนะเยอะมากเลยนะ ไหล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  มาดิ ไหลให้หมด เรื่อยๆเรื่อยๆบอกเลย ยีน่ากับเอลซู โอ้โหติดคีปเอลซู เอลซูไม่ตายเอลซูแตกโอเค ยีน่ามาดิยีน่า ยีน่ามาดิยีน่ายีน่ายีน่ามาดิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่จบ ถอยถอยถอย ให้หมดถอยดันป้อมไป เจ้าสลิม <laughs> เอ้ยอย่าเกมมันจะจบไวเกินเพื่อน แหม ฝั่งนู้นคงตกใจเกรียนเกิน ตัวอะไรมันจะเกรียนขนาดนี้ ถ้าผมไม่โดนล้วงตาย ช่วยอยู่ ช่วยไปห่างๆช่วยไปห่างๆช่วยไปห่างๆวันเดอร์มาดิวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์มาดิวันเดอร์มาดิ วันเดอร์ก็มาดิวันเดอร์ มาเลยโอ้โหตายมันโหดเกิน โหดเกินไปหรือเปล่าพี่ เรียบร้อยโทนตาย อุ้ยผมโดนยกแล้วเนี่ยเอาไม่โดน ไม่โดน เอามาดิได้หมดนะได้หมดนะ ได้หมดนะโดน เอลสู้โดน เอาเลยเพื่อนเก็บเอลสู้สวย ห้าทางห้าทางดันนี่ดันนี่ดันนี่ ซอยเพลินเลย <laughs> แน่นอนเพื่อน โดน โดนแล้วก็ใส่ โดนแล้วก็ใส่ถอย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  ถอยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเอาสามทางสามทางป้อม สามทางสามทาง สามทางสามทาง เนี่ยไหมตัวเลดเกมโหดมากตาย ไม่ธรรมดา ชุบโอ้ จะ โอ้ยโดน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 อะไรไม่รู้ โดนอะไรไม่รู้จังหวะเมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้โดนอะไรไม่รู้ เอาโดนแตกไปโอ้โหซับอีกแยะ17ตัว เดี๋ยวสู้เล็งผมอยู่ อุ้ยโอ้โห โอ้ตายตาย ซื้อเคียวซื้อเคียว เอลสู้วัดเปล่าเอลสู้ ถ้าโดนหอกก็ตายนะถ้าโดนหอกก็ตายนะถ้าโดนหอกก็ตายนะโอ้ยีน่า ยีน่ามายีน่ามายีน่ามาโอเคจบเลยแล้วกัน โอเคโอ้โหซอยยับครับตาย ฝั่งนู้นถึงกับร้องอ่ะ MVP ต้องสงสัยครับ ไปครับไปดูช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปต่ายยืนเลนที่ขอมานะผมก็ว่าค่อนข้างจะเล่นได้และโกงมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากถ้าเราไม่มีตัว mage เราหยิบ carry ต่ายเพราะต่ายมันเป็นตัวละครที่ละลายแทงได้แล้วเอามาละลายแทน mage ได้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ patch นี้ต่ายก็สามารถไปยืนกลางได้เลยนะ patch นี้นะผมแต่แค่ต้อง ปรับความเข้าใจกับเพื่อนก่อนนะครับก่อนที่จะหยิบต่ายไปยืนเลนกลางครับผมให้คุยกับเพื่อนก่อนว่าหยิบต่ายว่าเพื่อนให้หรือไม่ให้ก็ต้องดูเพื่อนในทีมด้วยนะครับผมถ้าให้ก็หยิบมาได้เลยครับผมค่อนข้างจะโกงกันเลยทีเดียวนะครับผมเกมนี้ก็ MVP นะครับผมคำ damage 33% นะโอ้โหจะอะไรขนาดนั้นนะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยครับผมคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวอะไรต้องรอรับชมกันได้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
You better love me again. You better love me again.